แล้วลืม การตัดสินเนี่ยท่านดัง เนนโด เนนโดคืออะไร ปีไหนปีพศเท่าไหร่อะไรเงี้ยเนนโดเป็นปีงบประมาณอะไรเงี้ยครับปีงบประมาณเท่าไหร่ นั่นโด นั่นโดคืออะไรกี่องศาโอเคครับ เซนโดอ่ะ พวกเราดูคันจิใช่ไหม ใช่ไหมแล้วดูหาความหมายฮะ เซนโดคืออะไรอย่างสมมติว่ามีรถ 3-4 คันไปด้วยกันเนี่ยไอตัวที่อยู่ข้างหน้า ตัวนำอ่ะเขาเรียกเซนโด เส้นใดนี่รู้ไหมครับเมืองที่อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือเส้นใด ที่อยู่ใกล้ๆฟุกุชิมะที่เกิดสึนามิ ซันโด เป็นทางที่ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันทางลาด ทางเดินไม่แน่ใจครับ เคนโดไม่ใช่เคนโดเคนโด เคนโดไม่มี เคนโดจูโด เคนโดคืออะไรครับ คอนโดคอนโดนี่รู้ไหม ครั้งหน้าครั้งต่อไปนะ คันเดง คันเดงแปลว่าอะไร ไฟดูด รู้สึกไฟนะคือไฟดูดเอ็นเดงอ่ะเอ็นเดง เอ็นเดง นาเกลือใช่ อุนโดอ่ะ ออกกำลังกายโอเคครับตอนนี้จำเกณฑ์นี้นะ ตามหลังด้วยดาโดเดดี เป็นแม่ กลนะครับต่อไป ตามหลังด้วยลาลีลูเลโล เป็นแม่ กลเหมือนกันนะครับ เริ่มใหม่ คันลัง ต่อไป คันเลงต่อไป คันโลกุ ต่อไป คินลี คินลีต่อไป คินโรต่อไป เคนเดียวกุ เคนเดียวกุเบอร์หนึ่งนะครับต่อไปครับ คนเลียวคนริวขอโทษคนริว ต่อไปครับ คนโหลต่อไปครับ เซนเลียว ต่อไปครับ ทันละกุ ต่อไปครับ เทนลัง เป็นแม่กลหมดเลยนะต่อไปครับ ทันลังต่อไปครับ พ้นไหล พ้นไหลไม่หนึ่งเบอร์หนึ่งนะครับต่อไปครับ เลนละกุ อันนี้เกณฑ์ก็คือว่าลาลีลูเลโลออกเสียงเป็นแม่กล ถ้าตามด้วยละตามด้วยลิลูเลโลออกเสียงเป็นแม่กล เลนละกุแปลว่าอะไรครับ เขามีคำว่าโฮเลนโซเคยได้ยินไหม เคยได้ยินนะ แปลว่าอะไร ผักขมผักที่ป๊อปอายกินโฮเลนโซแต่ว่าถ้าไปในโรงงานนะเขาจะเป็นอย่างนี้ โฮโกกุ เลนลากุ แล้วก็โซดัง แต่เวลาพูดเขาจะพูดอย่างนี้โฮเลนโซ สามอย่างนี้นะ พนักงานทุกคนต้องจำไว้อย่าลังเลในการทำอย่าลังเลในการ โฮโกกุคืออะไร รายงาน ใช่ไหมเลงละคือคืออะไร ติดต่อโซดังอ่ะ ปรึกษาคุณอย่าลังเลในการปรึกษารายงาน รายงาน ติดต่อ เนี่ยเขาจะพูดอย่างนี้ในบริษัทเพราะอะไรเพราะว่าบางทีเราเอ้ยเดี๋ยวปรึกษาดีเปล่างานเสียเขาจะพูดว่าโฮเลนโซอย่าลืมโฮเลนโซนะครับ เลนละคือไปแล้วนะพ้นไหลอ่ะ ไม่ใช่ อดีตแต่เดิมมาเป็นยังไงพ้นไหลฮันลัง ยากนะ พวกที่แปลว่าน้ำมาเยอะๆในแม่น้ำเนี่ยมัน ทำให้เกิดน้ำหลากอะไรเงี้ย เทนลัง เทนลังไก่นิทรรศการนะ ทันละกือ โอ้ปีสองนี่เรียนคันจิเยอะเลยนะครับ อ่านได้เนี่ย
ยังไม่เยอะค่ะยัง
เหรอครับ
ช่วงนี้ยังไม่ได้สอบ N4 เลยค่ะ
โอ้
รอบหน้ามี N
น่าจะสอบได้นะครับ เขาอ่านได้เนี่ยทันละกือแปลว่าอะไร
เอาหาให้
ทันละกือแปลว่าอะไรเวลาที่ short circuit อะ วงจรเขาเอามาช็อตกันให้มันชนกันให้มันย่นเวลา shortcut อะ ทันละกือ เซนเลียวอ่ะอันนี้ใช้เยอะนะครับ เข้าไปยึดครอง เอาส่งทหารไปยึดครองดินแดนเนี่ยเซนเลียว คนโหล คนโหลเป็นเตา เล็กๆคนเลียวนี่คือก่อสร้างนะครับ เก้นเดียวกือเนี่ยใช้เยอะใช้เยอะเก้นเดียวกือ อำนาจ เก้นเดียวกือ คินโล การทำงานพวก labor พวก ทำงานใช้แรงอะไรเงี้ยคินโลเขาจะมีคินโลคันวันที่ขอบคุณผู้ใช้แรงงานใช้ตัวเนี้ยคินโล อันนี้คือโลโดไง labor คิงก็คือแปลว่าทำงาน อันนี้อะไรอันนี้ใช้เยอะ คินลิ ภาษาอังกฤษคือ interest ไม่ใช่ ดอกเบี้ย interest คินลี คินลีจำไว้นะคันโลคืออันนี้เป็นคำที่สวยมาก ใช้บ่อยเวลาที่สมมติว่าคุณเป็นคนที่เก่งมากฉลาดอะไรเงี้ยเขาจะใช้โอ้คันโลกุมีคันโลกุนะ
อัจฉริยะพรสวรรค์
หรือเหมือนกับว่ามีหน่วยก้านดีอะไรเงี้ยครับ ใช้บ่อยเหมือนกันคันโลกุคันเลง ไม่ใช่คันเร่ง งั้นจำไว้นะคันเร่งแปลว่าเกี่ยวข้อง คันลัง คันลังแปลว่ามองสังเกต ดู ต่อไป ตามหลังด้วยมามิมุเมโม ออกเสียงเป็นตัวนี้แปลกแล้วนะเป็นแม่กลมแล้วเห็นไหม โอเคนะเริ่ม อัมมัง ต่อไป เห็นไหมไม่ใช่คังหรือคันนะคำมงเห็นไหมเป็นแม่กลมแล้ว คำมงต่อไปครับ เคมมงต่อไป ซัมมะ ต่อไป เซมมุ เซมมุต่อไป จิมมงต่อไป เทมมงต่อไป โฮมโมโนโอเคเป็นแม่กลม โอเคออกเสียงให้ถูกนะครับถ้ามอม้ามามิมุเมโมเป็นแม่กลม ตัวนี้แปลว่าอะไรครับโฮมโมโน ของจริงโอ้เก่งเนี่ยอาจารย์ดูดิครับเขาตอบได้ อ่านคันจีได้ใช่ไหมเนี่ย ตัวเนี้ย เทมมงนี่ของมหาลัยเรามีนะ เทมมง ไม่ใช่ดาราศาสตร์อะที่มีหอ ดาราศาสตร์เทมมง จิมมง ที่เขาอัยการตำรวจเขาเรียกเข้ามาในห้องแล้วก็ถามเนี่ยจิมมง อะไรนะ สอบปากคำเนี่ยแหละนั่นแหละนะจิมมง จิมเซมหมู เกี่ยวกับธุรการเกี่ยวกับบัญชีอะไรเงี้ยครับเซมหมู ซัมมานี่รู้ใช่ไหมอร่อย <laughs> ปลาเค็มมง อันนี้แปลว่าอะไร ประตูประตูเช็คประตูเข็มมงก็มีเหมือนกับเวลาที่ตำรวจตั้งด่านเงี้ยเข็มมง จับ อันนี้อะไรคำมงก็คล้ายๆกันมั้งเวลาที่ ระหว่างประเทศก็มี กั้นด่าน ศุลกากรอะไรเงี้ยครับ อัมมัง อัมมัง มันจูไงเมื่อกี้พูดแล้ว คืออะไร ซาลาเปาอัมมังอัมนี่คืออะไรอัมมังนี่มันเป็นซาลาเปาไส้หวานนะ ใช่ป่ะ ไม่ค่อยรู้เรื่องขนม ไป อัมมังนี่คือมังไงครับถ้าเป็นซาลาเปาหมูอ่ะเป็นเนื้อเป็นหมูเนื้อนี่คือมังอัมมังนี่คือไส้หวาน คราวนี้ต่อไปตามหลังด้วยบาบิบูเบโบ เป็นแม่ กลม เมื่อกี้ มามิมุเมโมคราวนี้บาบิบูเบโบแม่กลมเหมือนกันนะครับ อ่ะเริ่ม เอ็มบุงต่อไป คัมบางต่อไป คัมเบียวต่อไป คัมโบต่อไป ไป คมบุ คมบุ คมบุต่อไป ซัมโบต่อไป เซมเบ เซมเบ ต่อไป นัมบุต่อไป ฮัมบุงต่อไป ถึงไหนละฮมบุต่อไป มัมเบง ต่อไป เมมโบ เมมโบแปลว่าอะไร ไอ้ที่ <laughs> เมมโบ อันนี้คือ ฝ้ายอ่ะฝ้าย ก็คือสำลีไง cotton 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 bud โบก็คือเป็นแท่งไง มัมเบงนี่คือเรียบ เสมอเสมอกัน ฮมบุ Head Office ตัวที่เป็น main อ่ะ ฮัมบึง ครึ่งหนึ่ง นัมบุ ภาคใต้ส่วนที่ไปอยู่ข้างใต้ เซมเบ ขนมเซมเบ ซัมโบ พวกที่เป็นกุนซือพวกที่เป็นเลขา เสนาธิการเนี่ยซัมโบ คมบุ สาหร่ายใช่ คัมโบ พวก คัมโบโจกังรัฐมนตรีที่อยู่กับนายกอ่ะสำนักนายก คัมเบียว ฮะ อันนี้แปลว่าอะไร อันนี้แปลว่าดู นี่แปลว่าอะไร ยังไม่ได้เรียนฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ เกือบใช่ไม่คล้ายๆไม่ใช่อันนี้ เป็นโรคอ่ะโรงพยาบาลใช่ใช่ใช่ ดูแลไข้ดูแลคนไข้ครับคัมเบียว คัมเบียว เอ็มบุงล่ะ เกลือ เกลือ ส่วนที่เป็นเกลือเอ็มบุง ส่วนที่เป็นเกลือ อันนี้เราก็จะเรียนรู้ว่าถ้ามันตามด้วยบาบิบิเวโบ มามิมูเมโม ออกเป็นแม่กลมโอเคนะ ต่อไป พาพิปูเปโปก็ออกเป็นแม่ กลมเหมือนกัน เดี๋ยวเริ่มใหม่เริ่มคุณเริ่มได้ไหมครับ อัมโปอ๋อพาพิปูเปโปอ๋อใช่ใช่อัมโปต่อไปครับ เอ็มโป ต่อไป ต่อไป มัวทำอะไรอยู่ อมปุ ต่อไป คัมปุ ต่อไป คมปง ต่อไป ซัมโป ต่อไป นัมโปเห็นไหมแม่กลมหมดเลยนะต่อไป เทมปุ ต่อไป ทัมโป ทัมโปต่อไป
เปโปเก
อะ
มัมโปเก
มัมโปเกรู้ป่ะอะไร
ในกระปุก
ฮะ
ในกระปุก
ไม่ใช่นาฬิกาปู ไม่ใช่นาฬิกาปู อันนี้แปลว่าอะไร หมื่นอันเนี้ย เดินอันเนี้ย มิเตอร์วัดอะวัดมิเตอร์วัด19,000โหนี่คือ step
สเต็ป
เขาบอกว่า19,000มันจะเป็น healthy จะสุขภาพดีเขาก็เลยใช้ชื่อว่ามิเตอร์วัด19,000สมัยก่อนเขาจะติดตรงนี้เดี๋ยวนี้เป็นนาฬิกาไง
สมาร์ทวอทช์
smart watch เนี่ยก็คือมัมโปเก ทัมโปนี่คือจำนองอะเอาพวกอสังหาริมทรัพย์ไปแลกกับเงิน เทมปูก็คือ attach เวลาที่เรา attach ไฟล์ในอีเมลอะ เทมปุ นัมโป ทางใต้ใช่ไหมใช่ไหม ทางใต้นะครับซัมโปล่ะ เดินเล่นคมปง คมปงใช้เยอะเหมือนกันนะโดยพื้นฐานโดยพื้นฐานถูกครับ คัมปุ คัมปูนี่สมมุติว่าอย่างพวกเราจ่ายแวตไปแวตรู้จักใช่ไหมครับภาษี เสร็จแล้วพอปลายปีมาก็ไปยื่นเฮ้ยมันมีค่าใช้จ่ายได้คืนเนี่ยคัมปุ คือคืนมา เช่นคืนภาษีไง อมปุ โน้ตดนตรีรู้นี่ เอ็มโปอ่ะ ตัวนี้เรียนยังครับ ไกล ไกลไกลไกลไม่ใช่ใกล้ไกล อัมโป ความปลอดภัยของประเทศอะไรเงี้ยครับ อัมโป
ความมั่นคง
หมดแล้ว คราวนี้สรุปนะครับ ดีใจเหรอ สรุปคืออันนี้นะครับตั้งแต่สไลด์แรก ถ้าหากว่าตามด้วยมามิมูเมโมบาร์บี้บูเบโบพาพี่บูเปโป เป็นแม่กลม ถ้าตามด้วยนะ จะสะทะ ซะดะ ระ เป็นแม่กล ถ้าไม่มีตัวตามหรือตามด้วยกะคะ หะ เป็นแม่กงโอเคนะ อย่าผิดนะครับ มีคำถามอะไรไหมครับ อาจารย์จะให้สไลด์ที่หลังนะครับ
ใช่ค่ะตอนนี้อัพให้ลงในกลุ่มของพวกเราแล้วค่ะ
ใช่ไหม
สไลด์ที่2กับสไลด์ที่3สไลด์ที่1อันนี้เราอยากได้อยู่ไหมคะ หรือว่าอยากเอาเป็น paper งั้นอันที่1เดี๋ยวก็จะอัพให้แล้วกันนะคะ
แล้วก็เดี๋ยววิดีโอก็เดี๋ยวส่งให้อาจารย์
ค่ะ
หลังจากตัดต่อครับ
ตอนนี้การบรรยายเสร็จแล้วถ้า